สวัสดีครับพี่ๆวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับเป็นวันจันทร์นะครับที่ 8 พฤษภาคม 2566 นะครับวันนี้อยู่กับผมเคกระดานบอลเหมือนเดิมนะครับวันนี้เป็นศึก Monday Night นะครับคู่ที่ผมนะครับหยิบยกมาให้นะครับเป็นศึกระหว่างทีมหัวตารางนะครับเจอทีมท้ายตารางต้องบอกว่าตอนนี้ คู่นั้นนะครับก็คือคู่ระหว่างไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับวันนี้เปิดบ้าน American Express Community Stadium นะครับต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับต้องบอกว่าทีมนี้ตอนนี้ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนอยู่อันดับที่ 7 ของตารางคะแนนนะครับกำลังไล่ล่าพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยต้องทำทุกวิถีทางเพื่อจะหยิบ 3 คะแนนมาให้ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังดิ้นรนหนีการตกชั้นอย่างหนักเลยสำหรับเอเวอร์ตันทีมเยือน จัดมาให้แบบจัดหนักจัดเต็มแล้วมั่นใจมากนะครับวันนี้ผมถึงหยิบคู่นี้มาให้พี่ๆนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับอยากได้นะครับ ตัว VIP นะครับอยากทราบแนวทางตัวอื่นๆนะครับโครงการชุดโครงการ 2 โครงการ 3 นะครับโครงการ 4 ทุกอย่างนะครับเรามีวางไว้ให้ในกลุ่มทั้งหมดนะครับมีพี่ๆกูรูอีก 2-3 ท่านที่อยู่ในกลุ่มนะครับก็รันบอลสดกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจก็สามารถนะครับแอดเข้ามาที่ LINE แอดนะครับมี at sign ด้วยนะครับ @Mr. K7 เอาละครับเราเข้าไปดู ข้อมูลและรายละเอียดของคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนวันนี้เจ้าบ้านอยู่อันดับที่ 7 ของตารางคะแนนนะครับเวลาลงเล่นเป็นทีมเหย้านะครับลงเล่นเป็นทีมเหย้าไปแล้วทั้งหมด 16 นัดนะครับชนะไป 9 เสมอ 3 และแพ้ 4 นะครับยิงได้ 32 ประตูเสีย 14 ประตูต้องบอกว่าประตูได้และเสียเนี่ยบวกอยู่ถึง 18 ประตูด้วยกันนะครับส่วน win rate ของเจ้าบ้านไบรตันเนี่ยอยู่ที่ 56.3% นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนเอเวอร์ตันตอนนี้อยู่อันดับที่ 19 ของตารางคะแนนนะครับอยู่รองบ๊วยเลยนะครับ เวลาออกไปเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ย 17 นัดนะครับชนะได้เพียง 1 นัดเสมอ 8 แล้วก็แพ้ 8 นะครับยิงได้ 12 ลูกเองนะครับเสียไปถึง 28 นะครับติดลบอยู่ถึง 16 ลูกเลยสำหรับเอเวอร์ตันทีมเยือนนะครับส่วน win rate ของเอเวอร์ตันอยู่ที่ 5.9% ถือว่าน้อยมากๆนะครับพี่ๆเอาละครับเราเข้าไปดู rate ราคาครับวันนี้ต่างประเทศสื่อต่างประเทศยกให้ที่เจ้าบ้านไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับเป็นต่อทีมเยือนเอเวอร์ตันอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ 1.25 แล้วมีวี่แววว่า rate ราคานะครับขยับเข้าหาทางฝั่งเจ้าบ้านไบรตันมากเลยนะครับตอนนี้ rate อัตราน้ำนะครับถ้าใครอยู่เจ้าบ้านไบรตันได้ค่อนข้างน้อยเลยนะครับแล้วมีสิทธิ์ที่จะไหลขึ้นไปถึง 1.5 นะครับ1ลูกครึ่งเลยนะครับสำหรับคู่นี้ เอาละครับเราไปดู สถิตินะครับ head to head ที่เคยเจอกันมาระหว่าง 2 ทีมนี้กันบ้างนะครับไบรตันและโฮฟอัลเบียนเคยเจอกับเอเวอร์ตันมาทั้งหมด 11 นัดนะครับเป็นไบรตันชนะได้ 4 นะครับเสมอ 2 และแพ้ 5 ถ้าติดสถิติดู head to head เทียบกันแล้วเนี่ยถือว่าสูสีนะครับสูสีกันมากแต่ว่าอย่างที่บอกครับ สถานการณ์ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับกลายเป็นไบรตันที่อยู่หัวตารางและเอเวอร์ตันเนี่ยลงไปอยู่ท้ายตารางแล้วนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเมื่อวันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมานี่เองนะครับเป็นไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเนี่ยบุกไปอัดเอเวอร์ตันได้ถึงถิ่นเลย4-1นะครับพี่ๆ เอาละครับเราเข้าไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันบ้างดีกว่านะครับวันนี้ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับเจ้าบ้านเนี่ย5นัดหลังสุดชนะ 3 แล้วก็แพ้ 2 ยังไม่เคยเสมอใครนะครับ5นัดหลังสุดนัดล่าสุดเลยก็เปิดบ้านนะครับเฉือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ไปท้ายเกมนะครับได้1-0นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนเอเวอร์ตันเนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มแย่นะครับฟอร์มบูดมากๆ5นัดหลังสุดเนี่ยยังไม่เคยชนะใครเลยนะครับแพ้ไป3นะครับเสมอ2นัดล่าสุดก็บุกไปเสมอเลสเตอร์ซิตี้ได้2-2นัดนั้นเล่นกันแบบสุดมันนะครับมันมากๆเป็นศึกหนีตายนะครับนัดนี้ก็เชื่อว่าเอเวอร์ตันก็จะใส่เต็มที่เหมือนกันแต่ไม่รู้ผลแข่งขันจะได้อย่างที่หวังไว้หรือเปล่านะครับ เอาละครับเราไปดูคาดการณ์ 11 ตัวผู้เล่นของทั้ง 2 ทีมกันบ้างดีกว่านะครับวันนี้ ทีมของโรเบโตเดอชาบี้ของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับวันนี้หน้าเป้าน่าจะใช้เวลเบกเหมือนเดิมนะครับส่วนแผงมิดฟิลด์3ตัวนะครับน่าจะใช้เหมือนเดิมกับนัดที่แล้วที่เจอกับแมนยูนะครับซอรี่มาร์ทนะครับมิโตมะแล้วก็เอนซิโซนะครับส่วนมิดฟิลด์ตัวโฮบอลตัวเดินเกมแดนกลางเนี่ยอาจจะมีแม็กอลิเตอร์นะครับเป็นตัวสำคัญนะครับเป็นกำลังหลักในแดนกลางนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนเอเวอร์ตันของชอนไดนะครับวันนี้จะมาในระบบ 4-3-3 คาดว่าน่าจะเป็น 4-3-3 นะครับเปิดเกมรุกเต็มตัวนะครับต้องการ3คะแนนอย่างมากจะใช้ EOB นะครับคาเวิร์ดเลวินแล้วก็เดไวท์แม็กนิวนะครับเป็น3ประสานในแนวหน้านะครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับส่วนตัวผู้เล่นที่ติดโทษแบนและได้รับอาการบาดเจ็บของทั้ง2ทีมวันนี้ไบรตันค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับส่วนตัวที่สำคัญที่ได้รับอาการบาดเจ็บคงค้างอยู่ของไบรตันก็น่าจะเป็นทาริกแลมตี้นะครับปาสกาโกสเจวอตแมนนะครับ แล้วก็มีเจอร์มี่ซาเมนโตนะครับจาคอบโมเดอร์อีวานเฟอร์กูสันแล้วก็อาดัมลาลาน่าชื่อที่กล่าวมาข้างต้นนี่มีอาการบาดเจ็บรบกวนติดอยู่หมดเลยนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนเอเวอร์ตันวันนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บติดอยู่4ตัวนะครับเป็นซามูเอล เซมุสโคแมนนะครับรูเบน เวกาสนะครับเบนกอดฟี่นะครับแอนดอสทาวเซนประมาณนี้ครับพี่ๆเอาละครับเราไปสรุปทัศนะคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับคู่นี้เรทต่างประเทศยกมาให้เจ้าบ้านไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเป็นต่อที่ 1.25 หรือลูกควบลูกครึ่งครับแล้วมีวี่แววว่าจะขยับไปถึง 1.5 นะครับลูกครึ่งกันเลยทีเดียวนะครับแต่มองทุกทางครับทุกประตูทุกเหลี่ยมนะครับวันนี้เจ้าบ้านจะบุกใส่เดินหน้าเข้าใส่นะครับแล้วถ้าเอเวอร์ตันยังกล้ามานะครับบุกเพื่อจะเอา3คะแนนกลับบ้านเนี่ยเชื่อว่าวันนี้นะครับเผลอๆนะครับอาจจะโดนถึง 3-4 ลูกกลับออกไปเลยก็ว่าได้นะครับดูจากฟอร์มการเล่นนะครับแผนเกมรุกนะครับตอนนี้ ตอนนี้ไบรตันดีมากๆนะครับประสานกันอย่างดีนะครับทำเกมรุกได้หลากหลายนะครับเอเวอร์ตันนะครับกองหลังไม่เหนียวแน่นเลยนะครับมีสิทธิ์อย่างมากที่จะตกชั้นในฤดูกาลนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ผมชี้ไปเลยให้อยู่เจ้าบ้านไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในทุกเรทราคานะครับชนะแน่นะครับไปลุ้นสกอร์2สกอร์3ให้ยิงขาดกันไปเลยดีกว่านะครับคู่นี้แถมไปด้วยเลยนะครับที่มองที่กำแพงความสูงไปด้วยเลยก็ดีนะครับคู่นี้ครับผม
เอาละครับพี่ๆพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจจะเข้ากลุ่มฟุตบอลของน้องนะครับอยากรับทรรศนะอยากได้ตัว VIP รวมถึงโครงการ3โครงการ4นะครับฟุตบอลสดนะครับในกลุ่มของเราก็รันกันอยู่ตลอดเวลานะครับมีพี่กูรูอีก 2-3 ท่านอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยนะครับอยากได้ทรรศนะอยากได้ตัว VIP ก็อย่าลืมแอดมาเลยนะครับที่ @Mr K7 มีตัว at sign ด้วยนะครับตามที่ผมขึ้นให้ตามหน้าจอเลยนะครับผมส่วนทรรศนะวันนี้นะครับ ผมจะไปโยนนะครับคู่เย็นนะครับเดี๋ยวผมจะโยนลงให้ไปในกลุ่มนะครับสามารถไปเลือกไปหาไปดูได้ในกลุ่มเลยนะครับยังไงซะนะครับพี่ๆใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับยังไม่ได้กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งครับของช่องน้องใหม่เคกระดานบอลก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางเอาไว้ช่วยร่วมในการตัดสินใจยังไงก็ฝากช่องน้องใหม่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกๆคนด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กันไว้นะครับใครเชียร์ทีมไหนไปวันนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเคกระดานบอลสวัสดีครับ